วิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญ ย้อมสีธรรมชาติบ้านป้าเหงี่ยม ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ภูมิปัญญาท้องถิ่นและอัตลักษณ์ที่โดดเด่น คือผ้ามัดย้อมจากสีห้อมธรรมชาติ มีแหล่งปลูกห้อมอยู่ที่หมู่บ้านนาคูหา และเป็นพืชที่ได้รับ จี ไอ ซึ่งเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของชุมชนนี้ เส้นทางท่องเที่ยวในชุมชน ฐานเขียนเทียน ร่วมสนุกไปกับกิจกรรมที่จะพาไปเรียนรู้งานศิลปะวิถีชุมชน กับการเขียนเทียนบนผ้าบาติก โดยจะได้ชมการสาธิตจากกูรู อีกทั้งยังได้ลงมือเขียนเทียนบนผ้า พร้อมกับการให้คำแนะนำจากนักศิลปะมืออาชีพในชุมชน ฐานเพ้นผ้า ชวนออกแบบลายผ้าตามจินตนาการ พร้อมสร้างสรรค์ลวดลายการเพ้นผ้าที่สวยงาม แบบไร้ขอบเขต ทำให้ได้ปลดปล่อยอารมณ์ศิลปะไปกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ฐานทำสบู่ห้อม ทดลองทำสบู่แบบแฮนด์เมด จากส่วนผสมธรรมชาติ ด้วยสารสกัดห้อม และสามารถออกแบบลวดลายบนสบู่ ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเราได้เองแบบไม่ซ้ำใคร การพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ในชุมชน สารสกัดห้อม สมุนไพรท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นอัตลักษณ์เด่นของชุมชน มีการพัฒนาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้แก่ Home Soap สบู่ธรรมชาติจากสารสกัดห้อม Home Watery Boost Cream Gel ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรกลางวัน ผสมสารสกัดห้อม และ Home Nourishing Night Cream ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรกลางคืน ผสมสารสกัดห้อม ผลิตภัณฑ์บริการสุขภาพที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น และพัฒนาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างรายได้ให้กับชุมชน พร้อมสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกพืชสมุนไพรอีกด้วย โดยสามารถเข้ามาเที่ยวชม หรือสั่งจองผลิตภัณฑ์กับชุมชนได้ที่นี่เลย นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง ได้แก่ แพะเมืองผี วัดจอมสวรรค์ วัดพระธาตุช่อแฮ และตลาดทุ่งโฮ้ง ให้ได้ตามมาท่องเที่ยวได้อีกด้วย วิสาหกิจชุมชน หม้อห้อมทุ่งเจริญ ย้อมสีธรรมชาติ บ้านป้าเหงี่ยม ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่